คำว่ายานี่กับ ได้มาจากเฮาขี่เหือข้ามฟากกันละพ่อใหญ่ กันเหือหัวเราก็ บ่ฮอดฟังละ ปูดลงหันก็พอดีให้เป็นอาหารแขพอดี <laughs> เพราะฉะนั้นต้องยาครับ เพื่อให้มันไปฮอดฟัง นี่ล่ะเพิ่นจะก็เอิ้นว่ายาว่านั้น ยาไว้ ต่างที่ต่างว่าบ่ให้มันล่มลงกลางว่างครับ ปูดลงหันแล้วก็ลอยบ่ได้ละแขมาสวบเอาเบิดแหละบ่เหลือครับ ก็คือกันล่ะกับชีวิตการเดินทางชีวิตส่วนที่ไปฮอดเป้าหมายปลายทางส่วนที่ได้ฮอด 30,000 มื้อนี่ก็บ่แม่นธรรมดาครับใช้เวลาโดนเติบ กว่าสิอยู่ได้ในโลกนี่ไปฮอด 70-80 ปีนี่บ่แม่นธรรมดาเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ ก็คือ นี่แล้วนี่ นั่งเหยียดซ้อยคู่กันอยู่สองเฒ่าจังซี่ล่ะ เฒ่ามาแก่มาแล้วก็บ่แม่นเฒ่าซื่อๆครับ เฒ่าหาบโรคหาบภัยมาพร้อมเฒ่าหาบพยาธิพะเยามาพร้อม เจ้านี่ก็นั่งฟังวิทยุ หมุนฟังวิทยุ ฟังเบิ่งยาใดน้อสิถืกกูเพราะว่า <laughs> เฒ่าๆมาฟังมึงดูยาใดถืกเจ้าเพราะว่า ฟังไปฟังไป ก็เว้าไปเว้าไปก็ถืกแนวเจ้าของเป็นกัน สั่งซื้อยากินครับ เพื่อหยัง เพื่ออยากเศร้าครับ มันการเจ็บการป่วยนี่บ่ได้แม่นของดีบ่ได้แม่นของเป็นตาอยากหัวเด้ มีแต่ผู้อื่นเท่านั้นล่ะเป็นตาอยากหัวเฮาเองเนี่ยมันหัวบ่ออกดอก เพราะว่าการเจ็บการป่วยเนี่ยมันของจำเป็นครับบ่ถืกไผคือดูดี ถืกแล้วจังฮู้ครับ มันดีเองของมันดอกครับยาเนี่ย คันยาดีได้คันยาบ่ดีเรากินเราฟังกินเราฟังอย่างทามือใดก็บ่ดีจักเทื่ออันนั้นเอื้อนว่ายาบ่ดีครับ คันยาดีแล้วมันทำหน้าที่ของมันเองดอกบ่ต้องไปทา มือใดข่อยสิดีว่าซั่นล่ะบอกบ่ถืกครับ ว่าข่อยกินจักกระปุกข่อยจังสิเศร้านี่ก็บอกบ่ถืกครับมันแล้วจะธาตุของคน แล้วแต่การ หยาบบ่หยาบของสุขภาพครับ กินไป ถือว่า มีกินครับยาบำรุงธาตุหลานหลงโสซองสอดปรุงให้กินแล้วก็ถือว่ามีกินบ่แม่นว่าหาบ่ได้ครับหาได้แล้วก็ราคาก็ถือพร้อม บ่ได้แพง สำหรับท่านที่กินยายังมาแล้วก็ ถือว่าแล้วไปกินไปบ่ต้องลำเลิกเบิกกระเซ้อครับถ้า ยาบำรุงธาตุหลานหลงอยากกินก็กินไป <laughs> เป็นอย่างสั้น สบายสบายครับ แต่ว่ายานี่ผู้ข้า บางคนก็ถาม เอาอิหยังมาเฮ็ดมันคือสิดีแท้พ่อใหญ่โส ซั่น สิบอกดอกครับ สิบอก แล้วบางคนก็ว่า โอ้ คือขายแพงแท้ มาบอกข่อยได้นะ ข่อยสิเฮ็ด ว่าซั่น ผู้ข้าสิบอกให้เฮ็ดครับ แต่ว่าคันบุญบ่พอนี่ เบิดปีหาก็บ่ได้ครบดอก เป็นจั่งซั้น แล้วก็ส่วนมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วคันบ่ถืกพิกัดก็บ่ดีครับ เพราะว่ามันสิมีพิกัด มีการชั่งตวง มีวิธีการทำว่าเอาอันใดลงที่ 1 2 3 แล้วก็น้ำผึ้งที่เอามาเป็นน้ำผึ้งแบบใด เอามาใส่มันจั่งสิดี เป็นจั่งซั้นครับ ยานี่บ่แม่นยากินสำหรับแก้ยึง บ่แม่นยากินสำหรับบำรุงธาตุธรรมดาครับ เป็นบาดเป็นแผลใส่กะเซา มีดบาดขวานฟันกะเซา หรือว่าลูกเต้าหลานเหลนน้อยๆ แน่ๆ เหลืองๆ เต๋อๆ เป็นขี้โผอปอแอแปะ กินข้าวบ่แซ่บ ป้อนข้าวกะคายจั่งซี้ มันกินโลดกับ 2-3 มื้อเท่านั้นล่ะ นั่งเฝ้าติบข้าวบ่อยากหนีพุ้นล่ะครับ แม่ท้องแตกออก เป็นจั่งซั้นสำหรับเด็กน้อย เด็กน้อยกินก็ได้ ผู้ใหญ่กินก็ได้ เบิดครอบครัวครับ เป็นบาดเป็นแผลใส่ก็ได้ แผลเน่าแผลเปื่อยเป็นหนองนี่ ทั้งกินทั้งทาก็ได้ครับ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นยาชั้นเอกครับ ยาเอก บ่แม่นยาโท แล้วก็บ่แม่นยาพันทาง ยาบำรุงธาตุหลานหลงเป็นตำรับยาเอกครับ หลายท่านหลายคนก็บอกว่า อันเว้าคือพ่อใหญ่โสนี่ หมอลำหมอเพลงก็บ่ปานใดดอก ว่าซั่น อยากให้เว้าสู่ฟังล่ะ เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องยานี่ล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเป็นหลายว่าซั่น แม่นว่าดีแล้วก็สิได้บอกพี่บอกน้องต่อไป ให้เว้าให้ฟังแน่ว่าแนวใดมันจั่งสิแก้กันได้ มันจั่งสิดี เป็นมานี่ 10 ปี 20 ปีแล้วนี่ จนอ่อนจนเปียกเพลียแฮงแล้ว กินอันใดก็แล้ว กินใดก็แล้ว ว่าสิดีก็บ่ดีจักเทื่อว่าซั่น เที่ยวหาหมอก็พอปานเที่ยวนาเพิ่นว่าล่ะ ค่อยๆ คุยกัน เอาฟังหมอลำอีกจักสาวหนึ่ง แล้วก็จั่งค่อยคุยกันต่อว่าเอาจั่งใดดีเหอ ว่าซั่น เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ